มาเราเจอตัวใหม่ละ พี่พี่มนแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยคนที่สองอ่ะ มาดู มาดูว่าตัวใหม่เดินคนแรก แล้วเราคนที่สอง <laughs> แล้วเราคนที่สองจะเก็บได้ไหม แล้วก็ต่อด้วย เอ่อ คุณไนกี้ที่จี้ไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่ แล้วก็ตัวสุดท้าย อู้ทำไมเกมนี้ไม่มีงัวงัวงัว มาดูว่าเขาใส่จี้อะไร เกิบหมวก เกาะลอย แล้วก็อะไรอันสุดท้าย ไม่มีบ้านด้วย ไม่มีบ้านแต่ว่าตั้งชื่อ พี อาร์ ดี เหมือนคนมีบ้านอะ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ตัวใหม่เดินคนแรก มาเบิ่งเลย S บวกม่วง สวัสดีสวีดัตพี่ใหญ่ เกาะลอยฟ้าสีม่วงคืออะไร เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวขอ ทำดีไง ดีอยู่ ก็น่าจะได้อยู่พี่ใหญ่ อันถ้อยถ้อยแบบไหนนี่ถ้อยอย่างไร โอ้ ถ้อยแบบนี้แล้วจะชนะกี่โมง อ่า เกาะลอยสีม่วงคืออันใด เอาโมเมน อันนี้เหรอ ใช่ไหม ทำไมไม่มีคำว่า dark อย่างเดียว ทำไมต้องมีคำว่า evo อยู่ข้างหน้า อุ้ยดูเขามีสติกเกอร์ที่ซื้อเหรอ สติกเกอร์ที่ซื้อเหรอ อันนี้คือ ใช่ไหม อันนี้คือต้องซื้อใช่ไหมพิเศษ ลองกดไม่ได้ อยากได้บ้าง อ้าว คุณไนกี้ไปก่อนแล้ว เพิ่มเปอร์เซ็นต์ อุ้ยไม่รู้เลยพี่ใหญ่ อัน อันนี้มีไผ่หู้ไหม ไม่ คนว่าวไม่รู้นะ เดี๋ยวจะได้คำตอบที่มั่วๆ เพราะชอบตอบไปทั่วที่ทั่วแดน ดูตัวใหม่ ทำไม แล้วพอเจอไม่ได้เดินคนแรกแล้วทำไมบ่ออกเลย สืบจากคนในบ้านก่อน อันนี้แคปไปเลยได้ไหม เดี๋ยวให้เปิดอีกครั้งไหม แล้วก็แคปไป อย่ามาใกล้ได้ไหม วิล่า นี่ก็จะรีบวิ่งไปนะ นั่นไง โอ้โห เดินคนแรกไม่มีผล คนแรกไม่มีผลนะ <laughs> ไม่มีผลอะไรเลย เดินคนแรก เล่าใจจุง นกก็ไม่ออกสักตัว กว่าจะสุ่มมาเจอ ฮะ ฝันดีแล้ว เห็นลมละลายเดียว โอ้ยล่ะ เนาะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปนอน ไปนอนให้ฝันดี ไปนอนให้ฝันดีเด้อ น้องซันต้า น้องซันต้าที่เฮ็ดแบบนี้ละบัด อัญมณีกระต่าย อัญมณีกระต่ายคืออันไหนเนาะ แก้ตัวใหม่ได้ไหม เออ อันนี้ พี่ใหญ่ยังไม่เห็นตัวไหนที่แก้ตัวใหม่ได้เลย อ้าว ได้ นั่นไง อุ๊ย ตัวใหม่มาแล้ว ครั้งนี้จะตึงหรือเปล่า ครั้งนี้จะตึงหรือเปล่านะ อย่าบอกว่า อย่าบอกว่าเด้อ อุ๊ย คนสุดท้าย แรงมาก อ่า มาดูเลย มาดูเลย ตัวใหม่ไม่ได้เดินคนแรกนะ มาดูว่า เอ่อ สาวเกาหลี จะเก็บ คุณ ซานต้าได้หรือเปล่า ไปดูจี้ดีกว่า อ่า คนแรก คนที่สอง ถึงตาผมคุณอย่าร้อง อุ๊ยล่ะ หนึ่งสองสาม ไป โดยอนจี้ดีอยู่เด้อ ว่าบ่ได้ เขาอาจจะเก็บ เขาอาจจะเก็บน้องซานต้าก็ได้ ได้หรือเปล่า โปรดติดตาม อุ๊ยล่ะ มีแต่คนเล่นลูกเต๋าใหม่เหมือนเลยแหม แรงมาก แล้วเขาจะตุยไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชนปุ๊บ หยุดจึ๊บ ไผก็ได้เอาแมงสาบไตอยู่ในขางมุมออกเนี่ย แมงสาบหรือว่าอย่าง นี้ถอนหายใจด้วย ซื้อมาพันสอง เอา อันสามสิบห้าบาท ใช่ไหม พี่บอ พันสอง อ่า ต่อมาเลย สาวเกาหลี มาแล้ว หมายถึง อ๋อ เตาใหม่ แต่นี่ไม่มี ไม่มีใหม่แล้วนะ เพิ่งซื้อเอง แล้วก็ไม่มีให้ซื้อใหม่แล้วด้วย วิล่า ทำไมเขาเก็บไม่ได้ <gasps> แปด เราก็จะเดินอยู่ช่องนี้กลับไปกลับมาแค่นั้นเลย ฮะ คือ ออกกี่โมง เดินชนแล้วก็ลง ใช่แล้วไม่ออกเลย เศร้าละ ทุกคนน่าจะแบบมุ่งไปเก็บแค่ตัวใหม่ เนาะ ขโมยคนไหน เอาล่ะ ตัวใหม่ดู <laughs> ดู ดูดีกว่าใช่ไหม เอาอันนี้เขามาจาก เอ่อ อะไรนะ เขาเป็นสั้นตาไง สกิล อ๋อ มี มีหลายอย่างเลย พี่มนต์ไปปิดเลย ไปปิดเลยของมันต้องมี แต่นี่ของมันต้องมีแต่มันไม่ให้มี แต่ไม่อยากให้มี ต้องติดให้ได้ อุ้ยพี่ปอ เอ่อ อันที่แล้วอ่ะ น้องค้างคาวอ่ะ แอบเสียดายนิดๆ เอาไม่ใช่ <laughs> แอบใจหายนิดๆ โอ้ย ลืมบท ตังติดลบแล้ว <laughs> อันนี้ติดลบตั้งแต่กลับมาจากบ้านแล้ว <laughs> ตั้งแต่กลับมาจากบ้านแล้ว ขาดแค่ห้าตัว อุ้ยล่ะ นะ ขอให้ได้เพชรเยอะๆประมาณ มันหมดวันไหน <laughs> มันหมดมือใดนี่ หัวนะ โอ้ย อันนี้เนาะ เงินอยู่ใส่เนาะมัน ไม่เติม เราจะไม่เติม เราคือคนฟรี เราจะไม่เติม เราจะเติมได้ไง เอาสาวเกาหลีทิมเราไปแล้ว แล้วคุณงัวก็จะทิมเราไปอีกคนหนึ่ง สาวเกาหลียังสู้ไม่ได้อ่ะ แหม โอ้ย เนาะ ออกไหม ไม่ไป อุ๊ย แรงมาก ได้เดินครั้งเดียว อุ๊ย หัวอร่อยอีกแมว โอ้ยล่ะ แรงมาก <laughs> มาจัดการ นั่นไง นั่นไง นี่ก็จะรีบวิ่งออกมาเลยนะ อ่ะ วิ่งสิ วิ่ง วิ่งนะ ปกติชอบวิ่งมา <laughs> ปกติชอบวิ่ง มาแบบเขาเชิญปุ๊บวิ่งมาเลย วิ่งมารอก่อนเลย ทั้งที่เขายังไม่ได้เชิญ นั่นไง เริ่มเลย <laughs> โอ้ยพี่หมนก็ว่าคือว่าวคือเนาะ อ่ะ อ่ะ จะรีบวิ่งแล้วนะ จะวิ่งแล้วนะ นั่นไง โอ้โห แพงด้วย จบแล้ว อุ๊ย <laughs> ขนาดเดินคนสุดท้าย แต่ว่าคนที่สามไปก่อนเด้อ คนที่สามสาวเกาหลีจีตึ้งไปก่อนเด้อ นี่เราต้อง อันนี้คือตัวใหม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าทำไมสีผมไม่เหมือน เอ้า ใช่ไหม อันนั้นคือชุดแดง อันนี้คือชุด อ๋อ อันนี้คือตัวธรรมดาจะเป็นผมสีฟ้า แมนวอ เดี๋ยวขอดูชุดก่อน เห็นไหม เราเริ่มจะเจอตัวใหม่แล้วนะ มาดูว่าธรรมดาจะเหมือน เอ่อ เมื่อกี้ไหม <laughs> อ่า ตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเก่า ตำแหน่งเดิม มีเพิ่มเติมอะไรไหม มีเพิ่มเติมคือผู้เล่นคนอื่นๆอื่นๆ ดีครับเธอพลัสซัง แต่จี้เขาตึงไหม ก็ได้อยู่ แต่ไม่มีบ้านด้วย อ่ะ เริ่มเลย อืม ตัวนี้สวย น้องไม่ตาแดงเหมือนตัวนั้น
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค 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 สร้างแลนด์มา
เอาล่ะ อย่าบอกว่าตัวนี้คือตัวที่จะปราบตัวใหม่ได้นะ ไปจอบเบิ่งก่อนเด้อ ลิลลี่ลองก้า เดี๋ยวนะ ฮะ ลิลลี่ลองก้า เก็บตัวใหม่ได้ จี้เขาไม่ดีเหรอ จี้เขาก็ดีอยู่นะ อุ้ยล่าแรงมากไม่มา เราอยู่ไกลๆเมืองเขาดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะดึงเราไป เราขี้เกียจวิ่งตั้งแต่ยังไม่ได้ โอ้โห ไม่จะไปแต่ก็ต้องไปเหมือนเดิม ถอยแม่นซะด้วย กดขี้ อุ้ยล่ะ เมื่อกี้พี่ปอเออ ทำไมลิลลี่ลองกล้าเก็บตัวใหม่ได้อ่ะ จีเขามันดีเหรอ อ่านั่นไงจะเรียกเราไปแล้ว จะเรียกเราไปแล้ว แพ้แน่นอน อันนี้ก็จะรีบวิ่งเลยนะ วิ่งเลยนะ วิ่ง วิ่งสิ วิ่งเร็ว อ่ะ ครั้งนี้มาแน่ มาแท้แน่นอน อ๋อ เมื่อกี้เขาก็เล่นแบบนี้กับโต้หนันเลย เดินหลัง เมื่อกี้เราก็เดิน เดินหลัง <laughs> เกมที่แล้วเราก็เดินหลัง โดยอนก็โดน เมื่อกี้ เกมที่แล้วเลย โดยอนตามด้วยเราเอง แต่นี้เขาเดินคนที่สองเหมือนเดิม เดิมๆเลย อ่า ไปไหนดี ไปนี้แล้วกัน ไม่อยากไปใกล้ ไม่อยากไปไกลอ่ะ ไป ยังอีก ยังไม่ไปอีก นี่เราต้อง เอากดผิด คอมเมนต์น้อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สิบสอง
ไปหาทำไม ไปหาทำไม ไม่ต้องมาก็ได้ ครั้งนี้แหละเรามาแท้แน่นอน มาแล้ว <laughs> ไม่นะอะไร ไม่นะอะไร
สอง
ไม่มาซะด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่างดีเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะรีบวิ่งไปอีกนะ นั่นไง โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ไม่นะ
ไม่นะ ไม่นะ
สิบสอง
ไปอีกแล้ว เท่าไหร่ แสนสี่ แสนสี่ ไม่เป็นไรเรามีป้องแบบนี้แหละ แต่อยากให้ตรงขี้คุณขี้มูกเป็น คุณลิลลี่ลองก้า คุณลิลลี่ลองกอง จะดีมาก อยากรู้
เย้
ฮะ โอ้โห มันจะไม่ได้เก็บตัวใหม่แล้วแถมไม่ได้เดินคนแรกด้วย สองตลอดเวลา
ตาฉันแล้ว สิบสอง
ไม่ให้เลือกด้วย ไปดับหมึงไหนก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
แรงมาก คุณงัว ช่วยด้วยได้ไหม มาดูว่าคุณงัวคนที่เดินคนสุดท้าย ชื่อนัทอยากเห็นหน้าแอด อือหือ แอดอะไร อันนี้คือให้แอดอะไร อยากเห็นหน้าเลย W W O L F N A S T Y โบมี่ ค่าตัวแห่งคนไปดูทั่ว ไปดูไปทั่ว อ่ะไปดูคุณงอดีกว่า ไปดูมาแล้วนะเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย อยากเห็นหนาแอดขึ้นมา คือเราคือคนที่ติด โอเคพี่มนต์บ๊ายบายตั้งใจทำงานบาย เดี๋ยวจะไปดูซีรีส์เหมือนกัน
ตาฉันแล้ว
ยังจะให้ฉันเดินอีกเหรอ ฉันจะไปตรงไหน
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างให้ใคร
สิบสอง
คุณงัวจะสูสีมาก อ่ะ หิมะตกลงมาอีกแหละ
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
สู่ขีดในที่สุด
ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
เรามาดูงัวดีกว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
เรามาดูคุณงัว คนที่เดิน
สร้างแลนด์มาร์ค
คนสุดท้าย ว่าจะเก็บตัวใหม่ๆได้ไหม ตัวใหม่ๆ
สอง
เอาล่ะ เริ่มลำบากแล้ว เริ่มลำบากแล้วเด้อ ตังหมดไปแล้ว
สาม เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
แรงมาก
ตกพื้นที่พิเศษ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เกือบชนะยังไง ยังไง ยังไงอะไรคือเกือบชนะ